เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นคอยดูแลประชาทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินสุขสันต์ทั่วกัน เทศบาลคอยประสานสร้างความสัมพันธ์ทั้งปลัดข้าราชการเราช่วยกันอาสา เทศบาลมีนายกดูแลทุกเขตสมาชิกทุกวัยทุกเพศทั่วทุกเขตที่รับมอบมา เทศบาลเป็นศูนย์กลางการพัฒนาสร้างรอยยิ้มให้ชาวประชาสร้างสถานหน่วยงานบริการการทำงานรวดเร็วว่องไวประชาชนต้องมาก่อนใครเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่สำคัญ มีรอยยิ้มเป็นกันเองให้บริการทุกคนที่สำนักงานเรายึดมั่นนำพา เทศบาลขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ร่วมมือช่วยกันทุกบ้านร่วมมือกันเป็นหูเป็นตา เทศบาลจะก้าวเดินและพัฒนาถ้าพวกเราช่วยกันนำพาสร้างศรัทธาสามัคคี เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นคอยดูแลประชาทั้งสิ้นทั่วแผ่นดินสุขสันต์ทั่วกัน เทศบาลคอยประสานสร้างความสัมพันธ์ทั้งปลัดข้าราชการเราช่วยกันอาสา เทศบาลมีนายกดูแลทุกเขตสมาชิกทุกวัยทุกเพศทั่วทุกเขตที่รับมอบมา
ซึ่งวันนี้นายกเปิ้นบ่ได้อยู่ปฏิภารกิจและผมนายจันต้ามาทงนี่ผมก็มา ทำหน้าที่แทนท่านนายกซึ่งวันนี้มีแกเมืองกาฝ่ายมารวมตัว เพื่อจะได้บำรุงรักษาในการหน้าฝนมันก็ กักฝ่ายน้ำมาอยู่ในส่วนนี้ต้องมีส่วนรวมในการ ช่วยชะลอน้ำเพื่อตั้งบนมันจะได้ใช้น้ำได้ทั่วถึงกันครับ
อยากก็วิงวอนนะครับพี่น้องคนแม่ใจทุกท่านเขามาสร้างระบบแก้เมืองแก้ฝายของเขาคือเข้มแข็งคือเป็นหนึ่งคือบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำคือใด ละบ้านเขาจะยั่งยืนตึงน้ำตึงดินตึงป่ามันเกี่ยวกันหมดนะครับแก้เมืองแก้ฝายบ่มีเงินเดือนเงินดาวแต่เกิดจากใจแต่ต้องมีสภาพบังคับก็คือถ้าเกษตรกรหรือผู้ภาคีเครือข่ายบ่ร่วมมือกันแก้เมืองแก้ฝายก็ทำงานบ่ได้เพราะนั่นขอความร่วมมือทุกท่านนะครับแก้เมืองแก้ฝายมีความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำของเราครับ
เทศบาลเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นคอย
ดินน้ำป่า อาหารดี ชีวีจะมีสุขครับ
สุขสันต์ทั่วกัน เทศบาลคอยประสานสร้างความสัมพันธ์ ทั้งปลัดข้าราชการเราช่วยกันอาสา เทศบาลมีนายกดูแล